สวัสดีครับผม ดี ออซี่ Creator Marvel Snap ประจำประเทศไทย ก็ Happy Anniversary กับ Marvel Snap ด้วยนะครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีนี้ก็ขอให้เกม Marvel Snap ยิ่งดัง ยิ่งสนุก ยิ่งมีคนเล่นมากขึ้นไปอีกครับ ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์แล้วก็การเดินทางตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมามากๆ ขอให้อยู่ด้วยกันไปอีก สิบ สิบ ปีเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมคุณกล้วยจากช่องใบตองเกอร์นะฮะ ครีเอเตอร์จากประเทศไทยนะฮะขอ Happy Anniversary Marvel Snap ของพวกเราทุกคนนะครับผมขอให้เป็นเกมที่ดีแล้วก็อยู่กับเราแบบนี้เป็นนานๆนะครับผม
สวัสดีครับ Coffee โอ ที จาก Cat Eye Nation ครับ Content Creator จากประเทศไทย เอ่อยินดีด้วยฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ Marvel Snap นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับ Marvel Snap และก็เป็นปีที่ดีสำหรับ Marvel Snap ตลอดไปครับผม เจอกันครับ
สวัสดีครับ มาจากช่อง โ o ดิซี่สตูดิโอประจำประเทศไทยนะ ก็ Happy Anniversary ครบรอบหนึ่งปีของ Marvel Snap นะครับ ก็ขอให้มีการสร้างสรรค์การ์ดใหม่ๆ แปลกๆ skill แปลกๆ variant สวยๆ อย่างนี้ต่อไป
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะเป็นครีเอเตอร์ประจำประเทศไทยนะครับ ก็ Happy Anniversary กับ Marvel Snap ด้วยนะครับ ขอให้เกมดีๆแบบนี้เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆเลยนะครับ ใครที่เล่นอยู่แล้วก็เล่นด้วยกันนะฮะอย่าเพิ่งไปไหน ส่วนใครมีเพื่อนก็แนะนำเพื่อนให้มาเล่นได้ แนะนำพี่ให้มาเล่นกันได้นะครับ ขอให้เกมอยู่กับเราไปนานๆเลยนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ ผมสอนจากช่อง Relight นะครับ เป็น Creator Marvel Snap ประจำประเทศไทยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ Happy Anniversary สำหรับเกม Marvel Snap นะครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ เย้ ก็ขอให้นะครับเกมเนี่ยดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีผู้เล่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ผู้เล่นหน้าเก่าก็เล่นกันสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้เกมอยู่กับเรานานๆนะครับเนาะก็ยินดีด้วยมากๆครับผม
สวัสดีครับ ผมไผ่ช่อง Henry Snap Creator ประจำประเทศไทยนะครับ ก็ครบ หนึ่ง ปีแล้วที่ผมได้เล่น Marvel Snap มา ก็ขอให้ Marvel Snap อยู่เป็นกับเรานานๆนะครับ สร้างความสนุกให้กับผู้คน
สวัสดีค่ะ พี่หมีจากช่องรีวิวพูนะคะ Creator Marvel Snap ประจำประเทศไทย ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Anniversary Marvel Snap ด้วยค่ะ ครบรอบหนึ่งปีแล้วก็ขอให้มอบความสนุกให้กับเราไปนานๆ แล้วก็ใครเจอพี่หมีในเกมก็ส่งสติกเกอร์ทักกันได้นะ แต่ไม่ต้องกดรัวนะคะ หรือจะฮับฟู่ใส่กันก็ไม่ว่า แต่ถ้าจะให้ดีแจกแปดให้พี่หมีดีกว่าค่ะ แห่เรามาเติบโตไปด้วยกันกับ Marvel Snap กันดีกว่าค่ะ
มาจากช่องเอวา ไอถาม มาจากประเทศไทย Happy Anniversary Marvel Snap ขอให้เกมรวยๆ ขอให้เกมมีความประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อกัดไฟนะครับ เย่ Content Creator Marvel Snap ประจำประเทศไทย Happy Anniversary Marvel Snap นะครับ ตลอดทั้งปี Snap กันสนุกมากนะฮะ ขอให้ปีนี้ปีหน้าปีต่อๆไป Snap กันอย่างนี้อีก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากช่องไอหานครีเอเตอร์ประจำประเทศไทย มาเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี Happy Anniversary Marvel Snap ขอให้เกมนี้พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ โด่งดัง มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของใครหลาย ๆ คน และอยู่กับเราเป็นนานๆ ขอบคุณที่สร้างเกมสนุกๆ แบบนี้มาให้เราได้เล่นกันนะครับ
สวัสดีครับผมบอสจากช่องหนึ่งนาทีรีวิว
ขอบคุณครับ
ครีเอเตอร์ Marvel Snap ประจำประเทศไทย ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปเร็วมากครับ Happy Anniversary Marvel Snap ขอให้เป็นเกมที่ดีแบบนี้ รักษามาตรฐาน และพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และถ้าเจอกันในเกม อย่าลืมที่จะ Snap